ดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสใน นับจากนี้จนถึงสิ้นปี สองห้าหกเจ็ด นะอ่าประมาณสัปดาห์กว่าๆนิดๆนะหรืออธิษฐานว่าเป็นภายในเจ็ดวันก่อนสิ้นปีแล้วกันนะคะอ่าภายในเจ็ดวันก่อนสิ้นปีนะคะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาววันพฤหัสนะมาดูกันค่ะจับ กันสดๆนะใบแรก นะได้ไพ่จัตติกนะวัน ระวังไปเอ่อต้องไปข้องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมบางคนขึ้นศาลบางคนถูกทวงถามเรื่องหนี้สินนะคะหรือไปเซ็นอะไรบางอย่างนะคะหรือไปเซ็นเอกสารอะไรบางอย่างอืมเอกสารเซ็นสัญญาเรื่องงานไหมบางคนได้งานใหม่เซ็นสัญญางานนะสัญญางานเริ่มงานใหม่หรือบางคนไปเซ็นไว้ก่อนแต่ว่าไปเริ่มงานหลังปีใหม่ ใบที่สามได้ไพ่ราชินีไม้เท้านะคะ อ่าใครที่ชอบแต่งตัวสวยๆหรือบางคนนับถือพระแม่ลักษมีเนี่ยนะถ้าใครไปขอพรให้ได้งานให้ได้เงินเนี่ยจะได้นะ เอ่อใบที่สี่นะจ๊ะไพ่สี่เหรียญคิดเรื่องการเงินอยู่นะช่วงนี้คิดเรื่องการเงินนะบริหารการเงินนิดนึงนะทั้งมีเงินเข้านะแปดเหรียญและสี่เหรียญนะ บริหารเรื่องของการเงินว่าจะเอาเงินไปใช้อะไรแต่ที่แน่ๆอย่าลืมใช้หนี้นะเพราะคุณจะถูกทวงถามเรื่องหนี้สินนะคะอ่า ใบที่ห้าโอ้ The Sun มานะมีทางออกแน่นอนนะคะ The Sun มาเนี่ย ฟ้าเปิดเกิดเศรษฐีใหม่มีทางออกในเรื่องของการเงินบางคนได้รับเงินจากที่ทำงานโบนงโบนัสนะคะอ่าบางคนจะไปออกรถใหม่นะ นะคะบางคนจะไปออกรถใหม่บางคนจะเดินทางต่างประเทศนะคะอ่าการเสี่ยงโชคทะเบียนรถให้โชคนะคะนะเลขหน้าไพ่ก็คือหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งเก้าและ สี่เก้าค่ะนะคะขอให้โชคดีนะคะชาววันพฤหัสนะ